วิธีพับต้นคริสต์มาสไว้ประดับตกแต่งจากกระดาษ ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นจากนั้นให้เราพับเป็นมุมสามเหลี่ยม จากนั้นให้เราตัดกระดาษส่วนที่เกินออก เปิดกระดาษออกแล้วพับมุมสามเหลี่ยมไขว้สลับกันในลักษณะนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดกระดาษพลิกกลับมาทางด้านหลังแล้วพับครึ่ง จากนั้นให้เราพับครึ่งไขว้สลับกัน ขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดกระดาษแล้วพับเป็นมุมสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้ เปิดกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นจากนั้นให้เราพับกระดาษลงเป็นมุมสามเหลี่ยม เมื่อพับกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราพลิกไปทางด้านซ้าย จากนั้นให้เราทำที่เหลือด้วยเหมือนกัน เปิดกระดาษตรงกลางออกแล้วพับกระดาษลงแบบนี้ ให้เราแบ่งกระดาษเป็นสี่แฉกในลักษณะนี้ จากนั้นให้เราตัดกระดาษที่ด้านล่างออก ขั้นตอนต่อไปให้เราตัดกระดาษตามรอยที่เราขีดไว้ จากนั้นให้เราพับเป็นมุมสามเหลี่ยมในลักษณะนี้ เราจะพับขึ้นไปจนถึงยอด สำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจสามารถชมคลิปเต็มที่ช่อง YouTube หมูหมีจัดให้ได้เลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายให้เราจับกระดาษแยกออกจากกัน